โอเคก็สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Lastnight เหมือนเดิม โอเค วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Cookie Run Ovenbreak เป็นเกมใหม่ที่ โหลดใน Play Store ไม่ได้ ต้องโหลดจาก Google อ่ะ ก็หาโหลดแทบตาย โอเคก่อนเริ่มเล่นแล้วก็มาหมุนกันสักรอบหนึ่ง หมุนอะไรก็อะไรนะ รูเล็กปะ Spin the wheel เนี่ย เดี๋ยว ได้ไรได้ไรกองกองกอง กอง yes เอ้ย ได้ดาว เอ้ย ได้ฮีโร่ จะมีแล้วดิฮีโร่ โอเค ไม่เป็นไรเราก็อัปเกรดไป โอเค ตั้งเป้าไว้ที่นิดไอแลนด์ที่สี่ครับ แป๊บหนึ่ง รีเกม โอเคครับ ก็เมื่อกี้ก็ไปรีเกมมานะ เหมือนกระตุกนิดนิดหน่อยหน่อย โอเค แล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลย นี่มันก็เลยไม่สิบสองเห็นไหมอ่า เพราะจริงผมใช้ฮีโร่มาเล่นนะ แต่ฮีโร่ผมยังไม่ฟื้น <coughs> โอเค ก็เลยใช้ไอตัวดัมเบลมาเล่นก็ได้ไหม มันก็เรียกเท่าๆกันนั่นแหละ แต่ดัมเบลมันมีความสามารถพิเศษกว่า ชึบ อ่า ชึบ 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 มีกระตุกนิดๆหน่อยๆ ก็ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้มัน อันนี้ไง อัดไปด้วย ถ่ายไปด้วยก็ หึ ถ่ายไปด้วยเล่นไปด้วย เออ ก็ค่อนข้างจะเสียเซลล์นิดหน่อย ครับ เครื่องโคตรจะแหลก โอเค ก็ ชั่วกว่าเดิมละ ชั่วกว่าเดิม ค่อยชั่ว อ่ะ โอเค แล้วก็เรื่อยๆ เก็บคะแนนไป ชิวๆ S โอเค ชึบชึบชึบเก็บตังค์เก็บตังค์ ชึบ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  ขาด M แล้วก็ E โอเค เดี๋ยวข้างหน้าจะมี รอแป๊บนึง วิ่งไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอ ปึ๊บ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  ชึบชึบชึบ แล้วก็ทำไมถึงใช้ตัวดาวเหรอ เพราะว่า ใช้ตัวที่มัน combo กับเนี่ย ไอเจ้า เจ้าไอเนี่ย เจ้าคาราเต้อะคาราเต้น้อย รู้สึกว่ามันไม่ work ครับ ก็เล่นงี้ทุกกัน เล่นแล้วมันไม่ work อะ รู้สึกว่ามัน มันจะไอ้นี่ เลือดลดช้าลงตอนที่นี่ใช่ไหมล่ะมันเต้นใช่ไหมล่ะแต่อันนี้มันฟื้นคืนชีพได้ด้วยไง นะก็เลยชอบเป็นพิเศษนิดหน่อย ส่วนระหว่างไอ้ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวอ่าเพชรที่ combo กับไอ้เจ้าคาราเต้น้อยเนี่ยครับ กับหัวซอมบี้อีสมองซอมบี้ผมว่าสมองซอมบี้น่าจะ work กว่านะ มันลดเลือดช้าทั้งเกมเลยไงสมองซอมบี้อะ เก็บคะแนนไปเรา แอะช็อกตาย <laughs> โอเค ก็ อืม อืม อ่าที่หนึ่ง แต่ไม่นานนะครับ คนอื่นจะมาไล่เราทันอ่ะ เนี่ยเห็นไหม I need recharge นอนอยู่หมดแรง โอเค หมุนสักรอบหนึ่ง ชึบ ได้อะไร หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหนึ่งหมื่น เฮ้ยโอเคกล่องกล่องกล่องก็โอเคกล่องก็โอเค <coughs> ปึ๊บเปิดก่อนเลย อืมดาว อืมมาทำไมไม่ต้องการ อึ๊บ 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 อือนี่แหละที่ต้องการ อัปเกรดเลยเรา แล้วไงไม่สน อ่า เหล็กเยอะขึ้นผมก็อัปเกรด อัปเกรด โอเค เย้ เยอะอัพแล้วหนูด้วย เอ้า โอเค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  อ่า สัตว์เลี้ยงอะไรอัพไหมไม่มี ก็ไม่ต้องอัพ โอเคก็ รีวิว กระจอกก็ก้อย <laughs> พูดงี้ก็ไม่ดีก็สำหรับการรีวิววันนี้ก็ เอ่อ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสำหรับใครที่ชื่นชอบก็ กด Like Subscribe ก็ เออไม่ต้องกดแชร์ก็ได้สงสาร โอเคครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับเจอกัน